จักรบุ๋มเชิญยิ้มลั่นเตรียมเปลี่ยนอาชีพ พร้อมแง้มเรื่องหัวใจ ขอต้อนรับจักรบุ๋มเชิญยิ้ม
ผมจะเป็นนักแสดงจะเป็นตลก ผมสามารถที่จะทำอะไรต่อเพื่อเลี้ยงชีพผมได้
อืม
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 ผมก็เลยมาแบบลองคิดดูว่า เราชอบอะไร
อืม
เราอยากจะทดลองทำอะไร ผมก็เลย
อืม
สร้าง inspiration ให้กับตัวเอง
อืม
ไปทำในสิ่งที่ไม่เคยทำดูซิ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนทำอาหาร
อืม
อืม
เรื่องของการทำอาหารคือช่วงที่ผมทำร้านอาหาร ผมก็อยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับการทำอาหาร ผมก็ไปเรียนกับกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเพื่อจะ
อืม
อืม
ฝึกในการทำอาหารในกรณีที่แบบว่า
เก่งมาก
เชฟไม่อยู่พ่อครัวไม่อยู่แล้วก็สามารถปรุงอาหารหรือเป็นสีสันให้กับร้านได้ แล้วก็ล่าสุดผมก็ไป ศึกษาเกี่ยวกับการทำเครื่องดื่มผสมหรือ Bartender
อ๋อ
ค่ะ
ครับเพราะวันนี้ผมอยู่ในโหมดที่การที่ผมเป็นวิทยากรสอนคน
ค่ะ
แล้วเมื่อกี้คุณบอกว่าคุณเก่งเรื่อง Bartender
ไม่ได้เก่งครับก็ถือว่า ก็พอตัวแหละ
เนี่ยเนี่ยเวลาคนบอกพอตัวน่ะแสดงว่าต้องอร่อย
แม่ อยากจะชิมนิ้วคุณเหลือเกิน
เฮ้ยไม่ใช่สิชิมค็อกเทลเขาเอาอย่างนี้
<laughs> ฝีมือฝีมือ
ได้เลย
เดี๋ยวท้ายรายการเราจะไปดูค็อกเทลในสไตล์ของจักรบุ๋มด้วย
ได้ครับพี่
ค่ะ
ขอบคุณมากนะ
ขอบคุณมากครับพี่พีเคครับขอบคุณครับผม
ให้พักแป๊บหนึ่งพักแป๊บหนึ่ง ค่ะ
จักรบุ๋มเนี่ยสมัยต้องเรียกว่า Bartender จักรบุ๋
เย้
ครับผม
ม
ที่เราเห็นอยู่นี้นะคะไม่มีแอลกอฮอล์นะคะเป็นเป็นม็อกเทลนะทุกอย่างเป็น
ไม่มีครับไม่มีครับ
virgin นะจ๊ะ
ดูดิ
เอ้ย
เดี๋ยวก่อนนะแล้วถ้าคุณดีขนาดนี้ถามไม่จริงทำไมไม่เปิดร้านแล้วไปเป็นอาชีพ Bartender ไปเลยอ่ะ
เร็วๆนี้เอ้
เอาจริงเหรอ
เฮ้ ย
ย
จะเปิดร้านเหรอ
เปิดเปิดแน่นอนครับผม
ไปเรียนชักมาจากไหน
<laughs> ชักเป็นแต่เด็กแล้วครับ
อ๋อ
เขาเรียกเช็ค
อ๋อนึกว่าชาไม่ใช่นะอันนี้เป็นค็อกเทลคนละแบบ
อุ้ยไม่ใช่ ป้าบอคุณเป๊กกี้ก่อน
อ่ะแต่ว่าเดี๋ยวก่อนค็อกเทลที่ทำให้เป็กกี้นี่คือเป็นม็อกเทลซึ่งไม่มีเหล้า
ไม่มี
ไม่มี
เพราะในช่วงพรรษาเป็กกี้ไม่กินเหล้าอยู่แล้วดีมาก
ไม่ดื่มไม่ดื่มไม่ดื่มแล้วช่วงเวลานี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้คนห้าโมงเย็นไปแล้ว
ใช่ต้อง อ่าต้องห้าโมงเย็นไปแล้วนั่นเองเดี๋ยวก่อนอันนี้คือทำเป็นอาชีพหรือว่าเป็นวิทยากรสอนเนี่ย
อ่ะ
ทั้งสอนด้วยครับแล้วก็เราตั้งใจที่จะทำให้เป็นอาชีพด้วยเพราะว่าผมเนี่ยได้ได้ได้รับโอกาสจากอาจารย์ธีรุตเจริญทองธนันหรืออาจารย์ต๋อง
อืม อืม
ค่ะ
ซึ่งเป็นเป็นพี่ที่ผมนับถือด้วยแล้วก็เป็นอาจารย์ของผมด้วย
อืม
นะครับเขาให้โอกาสผมพี่เป๊กลองทานครับ
ค่ะ อันนี้อะไรคะชื่อว่า
อันจินจุ้งครับผม
โอ๊ยแต่แล้วกินกินแล้วก็เต้นอย่างนี้เลยป่ะคะจินจุ้งเนี่ย
ฮะ ชื่ออะไรนะ เป็กกี้เป็กกี้ไม่มีเหล้าไม่มีเหล้าไม่ต้องเต้น
เมนูที่ทำให้พี่เป๊กกี้ก็คือคิดสดๆ
ค่ะ
ตอนที่ ทีมงานนับห้า สี่ สาม สองผมก็จับอะไรไม่รู้โยนใส่ไปเรื่อยๆ
อือหือ
ใส่ไปให้พี่เป๊ก นะครับผมแล้วพี่เป๊กก็บ่นออกมาว่า
เฮ้ยขนาดจับอะไรไม่รู้ใส่ไปนะอร่อยมากเลยอ่ะ
เน่เอาอย่างนี้ถ้าอยากจะได้
เลิศ
Bartender ที่จักรบุ๋มเนี่ยไปที่งานไปออกงานหรือออกงานอีเวนต์
ครับผม
เฮ้ยอร่อย
เนี่ยติดต่อที่ไหนได้จัดไปเลย
เฮ้ยอร่อย
ศูนย์แปด สอง สี่ สี่ หก หก สอง ห้า สี่ครับผม
อืม
อืม
นะฮะโทรมาได้รับออกแบบบาร์รับเอ่อเอ่อออกแบบเรื่องของสอนนะครับวางระบบเรื่องเรื่องเกี่ยวกับ Bartender ทั้งหมดเลย
อืม
โดยมีทีมงานมืออาชีพด้วยนะครับผมนะฮะรวม
อร่อยมาก
รวมกับท่านอาจารย์ยุพราชนะครับผมนะวงดาวกุลท่านอาจารย์ต๋องเจริญทองธนันแล้วก็จักรบุ๋มเชิญยิ้มครับเป็นทีมงานที่ไปออกแบบให้สามารถติดต่อได้เลยครับ
ดีมาก
ขอให้
ผม
เอาอย่างนี้
ปังๆนะพี่มันดีมากเลยอร่อย
จะบอกว่า
ขอบคุณมากๆครับ
มาก
คุณผ่านอะไรมาเยอะมากกับชีวิตขอให้ความรักครั้งใหม่แล้วก้าวเดินชีวิตต่อไปสดใสสมบูรณ์เป็นดอกไม้ช่อนี้จากกิฟต์ฟลาเวอร์ขอบคุณมากนะ
ครับพี่ ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
เย้ เช็คไปเต้นโชว์ไปหน่อยได้
เอาได้
อ่ามา
ไหมส่งรายการเดี๋ยว
ดีมา
มามามาถือให้ไปเช็คไป
ไปปลูกดอกไม้ไว้ให้
ได้เลย เดี๋ยวทำให้พี่เป๊กอีกรอบนะ
อ่ะ คุณผู้ชมครับปิดท้ายรายการด้วยการ
จ้า
shake โชว์จาก Bartender จักรบุ๋มครั้งแรกที่คุยแซบโชว์ถ้าพร้อมแล้วจักรบุ๋มเริ่ม
ครับผม ไป
ติดต่องานได้นะจ๊ะเดี๋ยวขึ้นเบอร์ให้จ้ะไป
เอาทีมงานขึ้นเบอร์หน่อยขึ้นเบอร์จักรบุ๋มหน่อย
อย่าไปไป เอ้ ย
อ่า ดูคุยแซบโชว์จบแล้วอย่าลืม Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะจ๊ะ จุกรูไปต่อ <laughs> แอะแอะ